ฟุตบอลวันพฤหัสครับกับวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันนี้บอลยูโรปาลีกเป็นพระเอกเลยรอบ league phase แล้วนะครับก็เตะกันยาวๆไปนะครับรอบ league phase แบบนี้เดี๋ยวมาว่ากันทีละคู่นะครับวันนี้ก็จะมีตัวเน้นด้วยให้จัดให้แน่นอนครับของดีเลย ผมมั่นใจที่สุดสองตัวเดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มนะครับตัวที่ประเมินละยังไงก็ต้องพาบวกกันนะครับ สองคู่แรกเลยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันไล่เรียงกันไปครับคู่แรกเลยครับเกมระหว่างอาร์เซนวิลล่ากับโบโลญญาครับก็เป็นวิลล่าที่เหนือกว่าครึ่งชั้นนะคู่นี้นี่แหละครับคู่ตัว วี ไอ พี ประจำวันนี้เลยนะแล้วก็คู่นี้ในกลุ่มเราจะจัดกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมด้วยนะครับร่วมสนุกกับคู่นี้นะครับคู่อื่นไม่ได้นะร่วมคู่นี้อย่างเดียวว่าใครชนะนะครับแล้วก็ทำตามกติกาจะได้รับเสื้อฟุตบอลของเรานะครับเป็นเสื้อของดีเลยฮะเอาไปใส่กันแบบเท่ๆได้เลยแล้วก็คู่ต่อมาครับลิวกับบรานครับลิวก็เหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเน้นประจำวันนี้นะครับ แล้วก็โอซาซูน่ากับเอลเช่ครับเตะเที่ยงคืนขึ้นในลาลิกาสเปนโอซาซูน่าเหนือกว่าครึ่งชั้นน่าเชียร์เอลเช่คือโอซาไม่ไม่ใช่บอลที่จะไปต่อใครได้นะฮะในสายตาผมดูแล้วยากครับที่ที่จะเอาชนะเอลเช่บอลที่ไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของเอลเช่อยู่ก็มองว่าจะบุกไปเสมอได้ครับแล้วก็มาทางมาคาสตุตการ์ดเหนือกว่าเซลตาบิโกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าสตุตการ์ดนี่ ปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาคว้าแชมป์ เด เอฟ เบ โพคาวนะครับเซบาสเตียนฮอนเนสเนี่ยคือทำทีมบอลถ้วยค่อนข้างเก่งแล้วก็ปีนี้ดูแล้วในยูโรปาลีกน่าจะเหมาะสมกับเกรดพวกเขานะครับว่าปีที่แล้วจริงๆอ่ะไปเตะแชมเปี้ยนลีกมาแล้วก็ไม่ค่อยรอดพอเจอพวกมาลายยูเว่ไปเจอพวกเรอัลมาดริดโอ้โหเหนื่อยครับเจอปารีสอย่างเงี้ยสู้ไม่ได้แต่พอเกรดมาแบบยูโรปาเนี้ยดูแล้วปีนี้เซบาสเตียนฮอนเนสเนี่ยเน้นแน่ครับแล้วน่าจะ ตบเซลตาได้เป็นเกมแรกเลยเซลตานี่ไม่ได้เตะบอลยุโรปมาเก้าปีแล้วนะน่าเชียร์เจ้าถิ่นครับประสบการณ์ดีกว่า แล้วก็ซาลซ์บวกกับปอร์โต้ครับปอร์โต้บุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ปอร์โต้ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชเล่นเก่งมากครับชนะรวดในลีกอยู่ตอนนี้ก็เลยมองว่าเกมนี้จะบุกไปชนะซาลซ์บวกที่ไม่ชนะใครมาสามเกมแล้วได้นะครับแล้วก็เรนเจอร์กับเกงครับเรนเจอร์นี่เป็นทีมที่ทางช่องของเรานี่ก็พาสวนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มักจะได้เฮเพราะว่าเรนเจอร์ตั้งแต่รัสเซลมาตินเนี่ยเข้ามาคุมเนี่ยคือกุนซือคนนี้หัวดื้อนะครับเล่นต่อบอลกับพื้นไม่เปลี่ยนเลยต่อให้นักเตะเนี่ยจะต่อบอลกับพื้นแทบไม่เป็นเลยก็ตามนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ผลที่เกิดขึ้นคือต้องใช้คำว่าพินาศครับ เพิ่งมาชนะนัดแรกได้ในเกมล่าสุดบอลถ้วยนะครับก่อนหน้านั้นนี่ไม่ชนะใครเลยก็มองว่าเกมนี้เนี่ยเจอกับราซิ่งเก้งโชคดีครับว่าราซิ่งเก้งเองปีนี้ก็ไม่ดีในลีกเนี่ยเอาตัวแทบไม่รอดครับฤดูกาลนี้เก้งเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของเกมนอกนอกบ้านของเก้งก็ไว้ใจไม่ได้ด้วยแล้วเรนเจอร์มี character การเล่นในบ้านเนี่ยพอเราเล่นในไอบอกพาร์คแล้วเป็นเกมยุโรปโอ้โหบรรยากาศมันคึกจริงๆครับแบบนี้น่าเชียร์เจ้าบ้านครับมองว่าเกมแบบนี้จะปลดล็อกได้ให้เชียร์ลูกทีมของรัสเซียมาตินเรนเจอร์นะครับ ยังบอยกับพานาธิไนกอสครับยังบอยเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยคู่นี้น่าเชียร์ไปที่ยังบอยนะครับก็ได้ดูพานาธิไนกอสเล่นอยู่บ้างโอ้โหเป็นบอล ไม่มีรสชาติ คือเล่นช้าโต้กลับไม่เป็นนะครับ transition ช้าไม่มีทีเด็ดอะไรเลยนะครับหวังแต่ลูกเตะมุมลูก set piece นะฮะแล้วก็มีลุ้นกันที่เหลือนี่คือ open play นี่ไม่มีลุ้นอะไรเลยแล้วบอลแบบนี้ต้องไปเยือนยังบอยที่สวิตนี่รอดยากนะครับต่อให้ยังบอยยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีมากก็ตามให้เชียร์เจ้าถิ่นครับ อูเทคกับลียงครับให้เชียร์ไปที่ลียงได้เลยครับลียงบุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ดูแล้วจะบุกไปชนะอูเทคที่ปีนี้เนี่ย ช่วงหลังเริ่มแย่แล้วนะครับที่เก่งเนี่ยคือเก่งในรอบรอบบอลถ้วยนี่แหละครับรอบแรกๆแต่ว่าพอเรามาเตะรอบนี้แล้วเจอของแข็งแล้วเนี่ยบวกกับบอลลีกที่ตอนนี้เริ่มระสำระสายแล้วเนี่ยน่าเชียร์ลียงครับ โอเบโดกับบาซ่าให้เชียร์ไปที่บาซ่าจะบุกไปถล่มได้อย่างน้อยๆสองประตูครับเพราะโอเบโดปีนี้นี่ก็จัดเป็นทีมที่ ถูกประเมินสูงเกินไปนะครับหลายๆเกมที่ราคาเปิดมาอาจจะเบาๆ rate เปิดมานิดๆหน่อยๆคู่แข่งก็ยิงทะลุตลอดเกมนี้โดนอีกครับให้เชียร์บาซ่าได้เลยและนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับกับวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับ